เรือรบฟริเกตประเภท 23 ของกองทัพเรืออังกฤษ HMS St Albans นำการติดตามเรือของกองทัพเรือรัสเซียในช่องแคบอังกฤษ ตามแถลงการณ์ที่เผยแพร่โดยกองทัพเรืออังกฤษเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2025 เรือรบของกองทัพเรืออังกฤษได้ติดตามและตรวจสอบเรือของรัสเซียที่เดินตรวจตราในน่านน้ำอังกฤษ ซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องของสหราชอาณาจักรในการรักษาความมั่นคงทางทะเล เรือรบฟริเกต HMS St Albans ซึ่งเป็นเรือรบฟริเกตไทย 23 ประจำการที่เมืองพลีมัธได้รับมอบหมายให้ติดตามเรือรบฟริเกตแอดมิรัลโกโลโวโกของกองทัพเรือรัสเซียขณะที่เรือกำลังแล่นไปทางทิศตะวันออกผ่านช่องแคบอังกฤษ ซึ่งตอกย้ำความพร้อมของสหราชอาณาจักรในการปกป้องอำนาจอธิปไตยท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นในเส้นทางเดินเรือของยุโรป เรือรบฟริเกต HMS St Albans ของกองทัพเรืออังกฤษ ซึ่งเป็นเรือรบฟริเกตประเภทดุกคลาสไทย 23 ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อใช้ในการต่อต้านเรือดำน้ำโดยเฉพาะ แต่ก็สามารถทำหน้าที่เฝ้าระวังและคุ้มกันได้ด้วยเช่นกัน โดยเรือรบฟริเกตลำนี้ได้ทำการเฝ้าติดตามเรือแอดมิรัลโกโลโวโกอย่างใกล้ชิด โดยได้ส่งเฮลิคอปเตอร์เมอร์ลิน MK2 ไปทำการลาดตระเวนทางอากาศเพื่อรวบรวมข้อมูลข่าวกรองที่สำคัญเกี่ยวกับเรือของรัสเซียลำนี้ เมื่อสิ้นสุดระยะคุ้มกันระยะใกล้แล้ว เรือรบฟริเกต HMS St Albans ได้ประสานงานการส่งมอบหน้าที่ในการติดตามตรวจสอบให้กับพันธมิตรของ NATO ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการบูรณาการการปฏิบัติการที่ราบรื่น